สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่ธรรมดาเปากิ่งกาญจน์โชว์ฝีปากตอกกลับเดือดหลังชาวเน็ตถล่มด่าแต่โดนลบคอมเมนต์ซึ่งล่าสุดสาวเปารับงานพรีเซนเตอร์มากมายอย่างล่าสุดรับรีวิวยาสระผมแก้ผมร่วงที่งานนี้เธอได้อัดคลิปสระผมในห้องน้ำนุ่งผ้าขนหนูเพียงตัวเดียวทำเอาฮือฮาไม่น้อยซึ่งแน่นอนต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ทั้งแง่บวกและแง่ลบโดยมีคอมเมนต์หนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ากลัวทัวร์ลงรีบลบเม้นไวเชียวอีหนูอยู่เฉยๆไม่เป็นต้องให้เตือนเม้นถึงลบคำหนักมากซึ่งจากนั้นสาวเปาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าก็เป็นคนธรรมดานะคะไม่ได้บินได้ตอนนี้ก็เดินอยู่ค่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ